คิด เขียน บทชีวิตใหม่ ทำแบบนี้ให้คุณเขียน สิ่งที่คุณ อยากได้อยากเป็นอยากมีตามที่คุณ ต้องการที่คุณเจาะจง เขียนเฉพาะสิ่งที่คุณเจาะจงว่าคุณ อยากเป็นคนแบบนั้นคุณเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยก็เวลาเขียนคุณเขียนเวลาคุณอารมณ์ดีมีความสุขแล้วคุณก็เขียนแล้วก็คุณก็สนุกกับสิ่งที่คุณเขียนยกตัวอย่างเช่นถ้ามาดามนนนี่มาดามนนนี่จะคิดว่ามาดามนนนี่หุ่นดีฟิตและ firm กระชับมากกว่านี้ หุ่น firm กว่านี้ น่าจะดีหุ่น firm กว่านี้ดีกว่านี้ สวยกว่านี้มาดามนนนี่ก็เขียนแล้วก็อารมณ์ดีใครจะคิดยังไงมาดามนนนี่ก็ไม่สนใจเพราะมาดามนนนี่คิดว่าสนใจแต่พลังภายในของมาดามนนนี่ว่า มีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำสนุกกับสิ่งที่เขียนก็เขียนไปมาดามนนนี่ก็เขียนตามที่มาดามนนนี่อยากเป็น